เอาเอาเอา เอาป่ะเอาป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหรียญที่ไหนเหรียญที่ไหนเหรียญเอาเหรียญมาต่อย เดี๋ยวเหรียญเอาไปไหน เหรียญ เอาเอาเอาให้หมดเอาให้หมด
ไป ไปเลย
เอาให้หมดไปแล้วครับเสียบูนำเสียบูนำเสียบูนำเอาเอาอยู่ไปแล้วเซจโมเซจโม
เคนโดสู้สู้
ตอนนี้ครับโค้กขึ้นหัวแล้วครับ อาจจะพุ่งออกหูดังแล้วครับ เอาเอาเอาตอนนี้สีส้มเออสีแสดกำลังแก๊สอยู่โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
เคนโดสู้
สีแดงมาแล้วเร็วเร็ว
เอาแอมได้แอมได้แอมได้ใจใจแอมได้แอมได้
ที่สองน่าจะเป็น
แอมได้แอมได้แอมได้เออ
หิวเข้าครับ สีแดงไปแล้ว
บาไวบาเป็นอย่างลูกถ้ากินบาไวก็บ่ต้อง
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บาไวก็บ่เป็นหยัง
เข้ากี่ถ้วย กินทีละครึ่งแผ่น อ่ะ สีแดง อ่ะ เดี๋ยว
บ่เป็นหยังลูกบาไวบ่เป็นหยัง
แซนด์วิชจะโซดออกปาก สีแดงโค้กยังเหลือขวัญกลับไปกินโค้กด้วยมันติดคอแล้ว เทหนึ่งสีอ่ะอ่ะอ่ะเอาโค้กไปบนเอา
นี่ตกแล้ว
ไป ไปไหนแล้ว อ่ะไปนะเฮ้ย อ่ะเอา เปิ้ลเฮอเป่าแป้งมาแจ้หน้าไปส่งแป้ง